สวัสดีค่ะ คุณสุอัดลายกาสลองใหม่นะคะพอดีคุณสุทำแขนใหม่ ก็เลยเอาเลยอัดวีโอให้ ให้ชมใหม่ คุณสุต่อ เป็นแขนสี่ส่วนเลยนะคะ ลงมาเสมอนี่เลยนะคะ ลงมาเสมอนี่เลย ดูแล้วมันไม่ work คุณสุเพิ่ม กาสลองเข้าไปสองดอกนะคะ สองดอกลงมาแล้วก็สุก็วิ่งโซ่สี่ ห้าแถวนะคะสี่แถวแล้วก็ห้าแถวแถวที่ห้าสุก็ทำ ทำช่อดอกไม้ลงไปนะคะ ทำช่อดอกดอกปีบดอกกาสลองลงไปนะคะ ดูดูดูด้านนี้ก็ได้ เดี๋ยวคุณสุอาจจะ ใส่ให้ชมนะคะ ใส่ให้ชม ตอนแรกดูแล้วมันขะแม่งขะแม่งไงไม่รู้ออกมาไม่ค่อย ไม่ค่อย work อ่ะคุณสุมีความรู้สึกว่ามันไม่ work เท่าไหร่ คุณสุก็เลยคิดว่าแก้ไขดีกว่า นะคะ แก้ไขแก้ไขเมื่อเมื่อคืนไปแขนหนึ่งแล้วก็เมื่อเช้าอีกแขนหนึ่ง ก็โอเคสวยดีนะคะ ทำให้เราสวยละหงแล้วใส่กับชุด ออกมาน่าจะ work น่าจะ คงจะสวยนะคะ อาจมาให้ชม ว่าแก้ไขใหม่อีกแล้ว <laughs> แก้ไขใหม่อีกแล้วนะคะ นะคะแก้ไขใหม่ ตอนนี้คุณสุวิ่งคุณสุวิ่งโซ่ก่อนนะคะตอนนี้ คุณสุวิ่งโซ่ก่อน คุณสุวิ่งโซ่ห้ารอบนะคะค่อยทำดอก สุทำดอกแล้วคุณสุทำตัวนี้ เสร็จรวบดอกก่อนคุณสุค่อยมาทำทีหลัง แต่ต่างกับชายซึ่งชายนี่คุณสุขอดเลยซึ่งออกมาแล้วไม่ค่อยสวยนะคะ ชายนี่ไม่ค่อยสวยนะคะไม่ค่อยถูกใจนะคะอันนี้คุณสุก็เลยมาดัดแปลงใหม่ก็ ดัดแปลงใหม่นะคะเห็นไหมวิ่งวิ่งวิ่งตรงนี้สอง วิ่งตรงนี้ชนกันก่อนนะคะแล้วค่อยมาขอดแต่ในชายคุณสุขอดเลยเห็นไหมคะไม่ค่อยงานงานไม่สวย อันนี้สวยฝ่านะคะ อันนี้สวยฝ่า มันเป็นช่อช่อดอกปีบช่อกาสลอง ออกมาเก๋ฝ่านะคะ น่าจะโอเคแล้วนะคะสุเลยอัดมาให้ชมว่าคุณสุเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะอะไรที่คุณสุทำใหม่คุณสุก็บอกว่าทำ <laughs> หรือ หรือทำใหม่อันไหนไม่ใช่คุณสุจะขะแม่งขะแม่งอย่างนั้นแหละค่ะคุณสุก็เลยคิดว่า คือแขนเนี่ยคือแขนไม่ต้องไปวิ่งทึบเขานะคะวิ่งโซ่เลยวิ่งโซ่เลยเขาจะผิวเขาจะสวยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้วิ่งทึบแล้วไม่สวยนะคะสำหรับกาสลองต่อไปก็วิ่งวิ่งโซ่เลยนะคะ ถ้าตัวใหม่นะถ้าตัวใหม่ได้ถักนะบอกเพื่อนไว้ก่อนนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ